สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วย ท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับครับขอฝากประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับนะตอนนี้ผมมีช่องใหม่ชื่อช่องอาจารย์เกตุ9ไพ่เทพฮินดูนะจะเป็นการผสมผสานนะครับระหว่างโหราศาสตร์กับไพ่เทพนะครับออกคำพยากรณ์ในเรื่องของการงานการเงินความรักแต่เนื่องจากว่าตอนนี้ คนดูยังไม่ถึงยังไม่มากนะฮะนะยังไม่ผ่านกฎ YouTube เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 1,000 คนนะครับถึงจะทำ เปิดรายได้ได้นะครับก็อยากจะขอความกรุณาช่องหลักของผมนะฮะช่วยกดติดตาม ให้สักคนละนิดคนละหน่อยจนถึงพันผมก็สามารถที่จะนะครับทำเกี่ยวกับในเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆได้เต็มรูปแบบนะแล้วก็เดี๋ยวขอฝากอีกช่องหนึ่งก็คือเป็นช่องเพื่อนผมนะเขาชื่อว่าวันนบีวิทยูเป็นช่องเกี่ยวกับช่อง เรื่องเล่านะฮะเกี่ยวเรื่องของผีเรื่องสยองขวัญอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ขอฝาก2ช่องนี้นะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณมากครับครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมถุนประจำเดือนพฤศจิกายนเดือนนี้ต้องบอกเลยนะฮะว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยนะฮะก็คือดาวประจำตัวพระพุธเนี่ยท่านเดินทีเดียว3ราศีเลยนะครับก็คือเขาเรียกว่าเดินเสิร์ชเดินไวส่งผลให้ชาวราศีเมถุนเองเนี่ยนะครับนะก็มีเกณฑ์ที่จะทำอะไรเนี่ยได้เติบโตและก็ได้ว่องไวนะครับแต่ด้วยความที่ว่องไวยังไงก็ต้องมีสตินิดนึงนะครับอะไรที่เราทำด้วยความว่องไวเนี่ยมันจะต้องประกอบไปด้วยสติสัมปชัญญะนะครับเพื่อป้องกันความผิดพลาดอะไรต่างๆนะเอาละนะครับเรามาดูกันชาวราศีเมถุนเนี่ยจะมีดาวประจำตัวคือดาวพระพุธนะอยู่ในราศีเมถุนแล้วก็อยู่ในราศีกันนะครับในช่วงนะครับของวันที่1ถึงวันที่3เนี่ยก็ยังคงอยู่ในราศีกันนะครับหลังจากนั้นนะฮะท่านก็จะย้ายไปอยู่ในราศีตุลในวันที่4นะเวลา 5 ทุ่ม 1 นาทีนะครับในช่วงวันที่4จนถึงวันที่9เนี่ยยังเสวยเทสาตีฤกษ์ก็ยังเป็นฤกษ์เกี่ยวกับเรื่องของการเข้าหาผู้คนอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เริ่มจะให้ผลดีนะครับในวันที่10จนถึงวันที่12นะเข้าเทวีฤกษ์อันนี้ให้ผลดีนะจะคิดอ่านทำการอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะฮะและในช่วงของวันที่13จนถึงวันที่18ก็ยังอยู่ในเทวีฤกษ์แต่ให้ระมัดระวังในช่วงของวันที่14จนถึงวันที่17นะครับเราจะเกาะนวางพิษครุฑนะก็มีเกณฑ์ที่ตัวเราเองเนี่ยนะจะสุขภาพไม่ดีนะครับหรือมีความผิดพลาดเกี่ยวในเรื่องของ ไอเดียจินตนาการนะหรือบุตรบริวารลูกน้องทำความลำบากเดือดร้อนให้นะระวังช่วงนี้ให้หนักๆเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยในวันที่19จนถึงวันที่24นะครับก็จะเข้าฤกษ์เพชฌฆาตฤกษ์ก็ให้ระวังในเรื่องของคำพูด นะครับการตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ยต้องอยู่ในพื้นฐานของสติสัมปชัญญะนะเพราะเวลาดาวเข้าเพชฌฆาตฤกษ์เนี่ยค่อนข้างที่จะใจถึงพึ่งได้นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะทำอะไรเด็ดขาดบางครั้งการที่เราทำอะไรเด็ดขาด ถ้ามีความรอบคอบด้วยก็จะให้คุณกับดวงชะตาแต่ถ้าขาดความรอบคอบเนี่ยตัวเราเองก็อาจจะลำบากหรือเดือดร้อนได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเข้าในราศีพฤศจิกในวันที่25นะครับ ก็เวลา 15:27 น.นะครับในช่วงของวันที่25ถึงวันที่27ยังเข้าเพชฌฆาตฤกษ์อยู่นะครับเริ่มจะให้ผลดีก็คือในวันที่28นะครับไปจนถึงวันที่30นะก็ จนสิ้นเดือนเลยนะก็เข้าราชาฤกษ์แล้วนะแต่ว่าราชาฤกษ์ของเราเองเนี่ยก็เข้าอยู่ในเรือนของอรินะครับนะก็มันมีเกณฑ์นะว่าเราจะเจอศัตรูที่ค่อนข้างที่จะรับมือยากนะฮะมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้เอาละเรามาดูในเรื่องของภพเรือน นะครับ ในช่วงของวันที่1ถึงวันที่3ตัวเราเองก่อนนะตัวเราเองเนี่ยวิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนของพันธุนะนั่นหมายถึงว่าตัวเราเองเนี่ยมีเกณฑ์นะที่จะใฝ่เรียนใฝ่รู้ในเรื่องของการศึกษาก่อนส่วนหนึ่งตัวเราเองเนี่ยมีความกังวลเกี่ยวเรื่องของญาติพี่น้องนะเกี่ยวกับเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวตัวเราเองมีความไปผูกพันเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ที่ดินนะการก่อร่างสร้างตัวอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะมันออกได้หลายอย่างนะเพราะตอนนุไปอยู่ในเรือนของพันธุเนี่ยมันมักที่จะเกี่ยวกับเรื่องของหลักทรัพย์อะไรต่างๆหรือความมั่นคงในวิถีชีวิตต่างๆเนี่ยนะแต่ก็ระยะเวลาสั้นๆนะครับเพราะว่าอยู่แค่3วันเองนะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับวันที่4ย้ายเนี่ยเข้ามาในราศีตุลตัวเนี้ยเราวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีตุลเขาเรียกว่าตนุนะครับวิ่งไปอยู่ในเรือนของปุตตะนะ การที่เราวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะนั่นหมายถึงว่าตัวเรามีไอเดียมีจินตนาการอะไรต่างๆในขณะเดียวกันเนี่ยตัวเราเองก็สามารถจะได้ผลดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการขยับขยายนะอะไรต่างๆมิตรใหม่สังคมใหม่หรือเขาเรียกปุตตะแปลว่างอกเงยนะเกี่ยวเรื่องของการลงทุนเกี่ยวเรื่องของการเสี่ยงโชครวมทั้งนะไปข้องแวะเกี่ยวเรื่องของบุตรบริวารหรือความคึกคะนองอะไรต่างๆมันมีหมดนะ ถ้าเกิดว่าดาวพระพุธเราเนี่ยเป็นกาลกินีจรปีนี้มันมีเกณฑ์ที่ความคึกคะนองจะทำให้เราลำบากหรือเสียหายได้เหมือนกันหรือมันมีเกณฑ์ที่บุตรบริวารลูกน้องอะไรต่างๆทำให้เราลำบากไอ้ส่วนนี้เราก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะจ๊ะเอาละหลังจากนั้นเนี่ยตัวเราเองเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนอริแล้วนะอันนี้ ก็ต้องบอกว่าหลังวันที่25เนี่ยเราต้องอยู่แบบเขาเรียกว่าอยู่แบบมีมิตรมากๆดีกว่านะ อย่าไปขวางใส่ใครอย่าไปพูดจาอะไรที่มันทำให้คนเขาเคืองหูเดี๋ยวเราจะลำบากได้เพราะเวลาตนุเราอยู่ในเรือนของอริเนี่ยมันจะไปเกี่ยวเรื่องของหนี้สินอุปสรรคความลำบากความยุ่งยากอะไรต่างๆหรือเราจะต้องเข้าไปบริการไปช่วยเหลือไป take care ไปเอาใจใส่ใครอะไรประมาณนี้นะมันมีเกณฑ์เหมือนกันนะส่วนนี้เราก็ต้องระมัดระวังนะเอาละต่อไปอีกเรือนนึงอีกเรือนนี่เนี่ยเขาเรียกว่าเจ้าเรือนพันธุ นะครับนะตอนที่พันธุเป็นเกษตรเนี่ยอันนี้ให้คุณ1 ถึง 3เนี่ยเรื่องของหลักทรัพย์ก่อร่างสร้างตัวอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาหลังจากนั้นพันธุเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของ ปุตตะนะช่วงนี้หลักทรัพย์ก็มีเกณฑ์ที่จะงอกเงยขึ้นมานะลงทุนอะไรยังไงมันมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จนะมีความราบรื่นเกี่ยวเรื่องของการลงทุนนะครับนะสำหรับคนที่เป็นคุณปู่คุณย่าเนี่ยมันก็มีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีอะไรอย่างนี้นะก็คือ อาจจะมีบุตรนะอาจจะมีการตั้งครรภ์หมายถึงว่าลูกหลานเรานะฮะนะครับเพราะว่าพันธุเนี่ยอยู่ในเรือนปุตตะเขาเรียกว่ามันมีเกณฑ์ที่จะมีบุตรหลานมากนะมันมีเกณฑ์ที่จะมีญาติพี่น้องนะครับมีโชคมีลาภหรือนะมีบุตรหลานแวะเวียนเข้ามาหามาอยู่ด้วยอะไรประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดเป็นคนทั่วๆไปนะครับนะก็ มีผลดีเนี่ยเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ต่างๆอสังหาที่ดินยวดยานพาหนะนะหมุนเงินเก่งเสี่ยงโชคได้อะไรประมาณนี้นะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับบางครั้งพวกพันธุนี่ยังหมายถึงว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ยอมยกย่องนะเชิดชูในความรู้ความสามารถของเราเป็นที่รักของผู้บังคับบัญชาอะไรต่างๆอะไรประมาณนี้นะก็ถือว่านะให้คุณนะเวลาตนุไปอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยถ้าทำอะไรเกี่ยวเรื่องของเด็กๆหรืออะไรใหม่ๆเนี่ยก็จะให้คุณกับดวงชะตานะครับเอาละแล้วหลังจากนั้นพันธุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของอริช่วงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะในเรื่องของหลักทรัพย์นะในเรื่องของอาคารบ้านเรือนสถานที่การศึกษาคือมันมีเกณฑ์ที่คุณพ่อคุณแม่เจ็บไข้ได้ป่วยมันมีเกณฑ์ที่จะซ่อมบ้านนะครับมันมีเกณฑ์ที่จะตัวเราเองจะมีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยนะไอ้ช่วงนี้เราก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังว่าจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นู่นนี่นั่นนะครับเพราะว่า ก็เข้าเขาเรียกว่าอริอยู่ในเรือนของราชาฤกษ์เนี่ยมันมีเกณฑ์ที่เราจะเจอผู้บังคับบัญชานะหรือคนที่มันใหญ่กว่าอะไรเงี้ยนะทำให้เรามีปัญหาเราก็ต้องระมัดระวังไว้ล่ะอย่าพยายามจะมีปัญหากับคนที่นะครับเขา เก่งกว่าเราหรือดีกว่าเราอะไรสักอย่างเนี่ยนะต้องระมัดระวังไว้นะครับและยิ่งคำพูดคำจาต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะจ๊ะแล้วช่วงนี้เนี่ยเวลาไปทำอะไรยังไงเนี่ยก็ถ้าถูก เพื่อนฝูงพี่น้องญาติอะไรต่างๆเลยเนี่ยคอยขัดนู่นขัดนี่จะคิดทำการอะไรโปรเจกต์อะไรถูกขัดไปหมดนะจนทำให้เราหงุดหงิดก็อย่าถือว่าเป็นเรื่องแปลกเลยนะเพราะตอนนี้ตนุเราเข้าในเรือนของอริแล้วเนี่ยมันมักจะเกิดความยุ่งยากนะจ๊ะเอาละต่อไปเรามาดูในเรื่องของเกี่ยวเรื่องของคู่ครองก่อนนะฮะคู่ครองเนี่ยก็ต้องบอกว่าดาวพระเสาร์เองนะฮะ เล็งลัคนาเนี่ยเขาเรียกว่าได้อุดมเกณฑ์แต่ว่าหลักๆจริงๆดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยคือดาวพฤหัส นะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นเจ้าเรือนคู่ครองและเป็นเจ้าเรือน เกี่ยวกับการงานด้วยนะชาวราศีเมถุนเนี่ยถ้าดาวพฤหัสเดินดีนะก็คู่ครองดีนะรวมทั้งการงานด้วยดีถ้าไม่มีดาวไปสัมพันธ์นะก็ต้องบอกว่าในช่วงของวันที่1นะครับจนถึงวันที่13เนี่ยดาวยังเสวยโจโลฤกษ์และได้วรโคนดาวะนวาง นะก็ช่วงนี้นะครับแฟนเฟิร์นหรืออะไรยังไงมันก็ยังพอที่จะคุยกันได้อะไรกันได้นะครับนะแต่หลังจากวันที่ดาวย้ายเนี่ย นะก็คือ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยจะย้ายในวันที่14นะพอย้ายไปในวันที่14ตรงนี้นะเวลา 02:50 นะก็เสวยวรโคตมะนวางเหมือนกันนะโจโลเลิกเหมือนกันนะแต่ด้วยดาวที่มันไปอยู่ในเรือนอริเนี่ยเขาเรียกว่าปัตตนิไปอยู่โทษทีด้วยดาวที่มันไปอยู่ในเรือนของมรณะเนี่ย นะนั่นก็หมายความว่าตัวเราเองเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากับคู่ครองได้หุ้นส่วนบางคนก็มีคู่ครองสุขภาพไม่ดีนะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือมีเกณฑ์ที่พลัดพรากกันเลิกรากันนะก็ไอ้ส่วนนี้ก็ต้องมีเหมือนกันนะเพราะปัตตานีไปมรณะแล้วเนี่ยหรือบางคนเนี่ยโอ้แฟนทำให้เจ็บช้ำระกำใจไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่และยิ่งดาวพฤหัสเป็นตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่ ความรู้ความสามารถตกมรณะต้องระมัดระวังอย่ามีปัญหากับผู้ใหญ่แล้วอย่าไปคาดหวังนะว่าจะได้รับความยุติธรรมจากผู้หลักผู้ใหญ่อะไรยังไงนะต้องระมัดระวังนะครับนะเพราะว่าเวลาตกมรณะเนี่ยมันมักที่จะเกิดเหตุทำให้เราหงุดหงิดหรือเราไม่ได้ดังใจเกี่ยวกับสิ่งที่เราหวังปรารถนาสักเท่าไหร่นะก็ขอให้มีจิตใจที่ เข้มแข็ง นะครับดาวตกมรณะพฤหัสตรงนี้ยังหมายถึงว่า มันเป็นพิทุบาทนะครับนะดาวพฤหัสตกมรณะเขาเรียกว่าเวลาคิดอ่านอะไรเนี่ยค่อนข้างจะหุนหันพลันแล่นนะขาดสติสัมปชัญญะนะครับไปตายเอาดาบหน้าอย่างนี้ไม่เอานะครับมีอะไรเนี่ยก็ปรึกษา คนที่เรามีความรู้สึกว่าเขามีความรู้เกี่ยวเฉพาะด้านในสิ่งที่เรามีปัญหาอยู่เนี่ยนะก็สามารถปรึกษาได้นะครับก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับส่วนอีกเรือนนึงเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเจ้าเรือน การงานเนาะ คือดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยเป็นเขาเรียกว่ากรรมะเนาะกรรมะเราก็ตกภพมรณะตรงนี้ด้วยเนี่ยเขาเรียกว่า มีเกณฑ์ คน ที่มีงานนะก็มีเกณฑ์ที่จะ ตกงานได้เหมือนกันนะครับเวลากรรมะเข้าไปอยู่ในเรือนของมรณะนั่นหมายถึงว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานถ้าเกิดว่ามันมีเหตุให้เราต้องเลือกว่าเราอยู่ที่เก่าหรือว่าเราจะต้องย้ายที่ใหม่อะไรประมาณนี้ถ้าเกิดว่า โดยทั่วๆไปเนี่ยเวลากรรมะไปมรณะเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่เชิญเราออกเนี่ยเราอยู่ที่เดิมไปเถอะนะครับเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่ออกไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะหางานทำลำบากนะสำหรับคนที่มีงานแล้วมีความคิดว่าตัวเราเองอยากจะ ออกจากงานอะไรประมาณนี้นะโอ้โหเพราะว่าโดนนู่นนี่นั่นสารพัดและทนไม่ไหวเนี่ยนะเพราะมันก็มีเกณฑ์ของลูกค้าผมอยู่พอสมควรแหละนะครับว่าย้าย ที่ทำงานใหม่เงินดีกว่าอะไรดีกว่าปรากฏว่าไปติดโควิดพอดีตกงานไปเกือบปีนะเพิ่งได้งานอะไรประมาณนี้มันมีความไม่คาดฝันอะไรต่างๆนะครับมันก็มีเกณฑ์เหมือนกันนะเวลาดาวเจ้าเรือนกัมมะตกภพมรณะเนี่ยนะมันมีเหตุทำให้วิถีชีวิตหรือกรรมเก่าหรืออะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นนะชาวราศีเมถุนถ้ามีโอกาสให้สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมเยอะๆนะครับเพราะเวลากรรมะมรณะเนี่ยมันเป็นช่วงที่เจ้ากรรมนายเวรเนี่ย นะครับก็ถึงเวลาที่เขาต้องมาเอาพอสมควรนะ ยังไงก็เอาใจช่วยนะจ๊ะเอาละต่อไป นะเรามาดูกันต่อนะครับ สำหรับคนที่เป็นโสดนะก็ต้องบอกว่า ดาวเจ้าเรือนคู่ครองตกมรณะอย่างเงี้ยนะเรามีเกณฑ์ที่เราจะเจอคนที่เข้ามามันไม่น่าจะเป็นตัวจริงสักเท่าไหร่นะยิ่งถ้าเป็นคนที่แบบไม่มีคุณธรรมด้วยเป็นคนที่แบบก็ล่อนหรือพูดจาขอไปทีอะไรประมาณนี้อยู่ห่างๆเลยนะครับมันมีเกณฑ์ที่จะทำให้ตัวเราเองลำบากได้นะเวลาดาวเจ้าเรือนคู่ครองไปตกมรณะเนี่ยมันทำให้เราไม่สมหวังในเรื่องของความรักด้วยเช่นกันก็คบหรือถ้าเป็นการแก้เคล็ดอยู่กันห่างๆนะครับเช่น ค่อยๆแวะเวียนไปมาหากันนะหรือถ้าเกิดว่ามีการแยกห้องกันได้ก็แยกนะก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดได้ส่วนหนึ่งนะครับหรือถ้ามันมีแค่ห้องเดียวเนี่ยก็อาจจะเอาหมอนมากั้น ตรงกลางเป็นเคล็ดหน่อยนะหรือเอาแบบผ้าม่านขันนะเตียงเราเนี่ยแหละแต่หาอะไรถ้าเป็นเหมือนผ้าม่าน กั้นกันอย่างเงี้ยมันก็นะมันก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดได้ส่วนหนึ่งนะฮะแต่ก็อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับนะมันเป็นความเชื่อเฉยๆนะเวลาดาวเจ้าเรือนตกมรณะนะอาจจะพูดเยอะนิดนึงเพราะดาวเพิ่งย้ายเนาะเพราะดาวพฤหัสบดีเพิ่งย้ายแล้วแต่ก็ไม่ต้องกังวลมากนะครับนะว่า ชาวเมถุนโดนอีกแล้วนะอะไรประมาณนี้ยังไม่ต้องกังวลมากเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในราศีมังกรไม่นานครับนะท่านอยู่แค่ถึงวันที่29มีนาปี64เองนะไม่กี่เดือนนะครับก็ไม่กี่เดือนนะก็เดี๋ยวจะย้ายไปภพดีเรือนดีหลังจากนั้นตอนเข้าในราศีกุมก็จะให้คุณกับชาวราศีกุมอย่างมากเลย นะครับผมเอาละต่อไปนะ มาดูกันต่อดาวพระเสาร์เนี่ยคือดาวพระเสาร์เองเนี่ยเล็งลัคนาเนี่ย อันนี้ไม่ให้คุณอยู่แล้วเขาเรียกเป็นพินทุบาท เสาร์เป็นพินทุบาทพฤหัสเป็นพินทุบาท นะแต่ว่าด้วยดาวพระเสาร์เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอุดมเกณฑ์เนาะพระเสาร์เล็งลัคนาก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ตรงลักษณะประมาณนี้ ก็ต้องถือว่า ก็ให้คุณนิดหน่อยนะครับนะเวลาเสาเล็งลักแต่พอได้อุดมเกณฑ์มันก็ยังพอ กระเตื้องขึ้นมานิดนึงนะกระเตื้องขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ด้วยดาวที่มันเป็นอนุเกษตรสลับเรือนกันเนี่ยนะสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจว่า ไอ้คู่ครองที่อยู่ตรงนี้มันดีจริงไหมอะไรยังไงนะ มันก็ด้วยความที่เป็นอนุเกษตรสลับเรือนเนี่ยมันมีค่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย เท่ากับดาวเจ้าเรือนมรณะเป็นเกษตรเท่ากับดาวเจ้าเรือนคู่ครองเป็นเกษตรเวลาดาวเจ้าเรือนคู่ครองเป็นเกษตรเนี่ยเขาเรียกว่าเจอคู่ข้ามภพข้ามชาติอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าด้วยดาวที่เขาอยู่กันตรงเนี้ยนัวเนียกันอยู่ตรงเนี้ยไม่ค่อยไปไหนเนี่ยชาวราศีเมถุนก็น่าจะก็ต้องบอกว่าคงเจอมาพอสมควรแหละนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะก็ เขาเรียกว่าถ้ามีอะไรคุยกันปรึกษากันนะครับนะก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้และพยายามอย่าหัวร้อนนะครับเวลาดาวพฤหัสตกภพมรณะดาวพระพุธตกภพอริเนี่ยบางทีไปก่อนเลย ขาดความยั้งคิดปุ๊บคำพูดไปแล้วปึ้ง เสาแสดงผลโทษทุกข์ ทันทีนะไอ้ส่วนนี้ก็นะครับต้องระมัดระวังอันนี้รวมทั้งคู่สัญญาคู่ค้าหุ้นส่วนอะไรต่างๆด้วยนะครับ ถ้าเรามีสติอะไรเงี้ยด้วยความที่เป็นอนุเกษตรสลับเรือนก็สามารถที่จะช่วยได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าชาวราศีเมถุนนะครับในช่วงของเดือนนี้ก็เป็นช่วงที่ ยุ่งยากพอสมควรนะครับเพราะดาวไปกองอยู่ในภพของอริและมรณะค่อนข้างมากนะครับหลังจากที่เจอมรสุมดาวพระราหูย้ายไปแล้วนะก็ยังเจออยู่ในช่วงของดาวเดินเข้าลักษณะประมาณนี้แต่ก็อยู่ในระยะเวลาสั้นนะครับนะเดี๋ยวพอผ่านพ้นอะไรต่างๆไปเดี๋ยวมันก็จะเริ่มดีนะครับส่วนดาวพระเกตเองเนี่ยนะครับก็เขาเรียกว่ามาย้ำอีกหนึ่งทีนะครับตอนดาวพระเกตเนี่ยอยู่ในภพของมรณะนะครับในช่วงของวันที่1ถึงวันที่23เนี่ย นะครับเสวยโจโรเลอร์เขาเรียกว่า ถ้าคนสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยได้นะครับแต่ก็ถ้าไม่ใช่เงื่อนไขนี้บางทีเนี่ยมันเกิดเรื่องราวต่างๆเจ้ากรรมนายเวรก็มาเล่นงานนู่นนี่นั่นนะครับนะอันนี้ส่วนนี้ก็ต้องระมัดระวังพอสมควรนะและดาวเจ้าเรือน อะไรนะดาวพระเกตเนี่ยก็จะย้ายแล้วนะครับมาอยู่ในเล็งลัคนาอีกอันนี้ก็2เด้งเลยเสา ดาวพระเสาร์เล็งลัคก็เป็นพินทุบาทพระเกตเล็งลักก็วุ่นวายเกี่ยวเรื่องของคู่นะก็ไอ้เรื่องนี้ตัดไปเลยนะหลายๆคนแล้วผมเคยเจอชาวราศีเมถุนเขาบอกโอ๊ยอาจารย์เรื่องความรักหนูไม่คิดแล้วนะ ข้ามไปเลย <laughs> นะอะไรประมาณนี้เพราะว่ามันค่อนข้างจะบอบช้ำพอสมควรนะก็เอาเป็นว่าพระเกตเล็งลัคนาก็เราอาจจะคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองว่า ให้เป็นลักษณะประมาณนู้นประมาณนี้เนี่ยก็อาจจะไม่สมหวังเท่าไหร่นะยังไงก็นะครับต้องระมัดระวังนิดนึงนะจ๊ะ ดาวพระเกตนะครับจะย้ายเข้ามาในราศีมังกรในวันที่24นะครับเวลา 18:46 น.นะจ๊ะเอาละต่อไปครับเอาละต่อไปเรามาดูในเรื่องของ ดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพระจันทร์นะครับดาวราศีเมถุนเนี่ยก็คือดาวพระจันทร์เนี่ยจะเดิน2วันครึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเรื่องของการเงินชาวราศีเมถุนจะเป็นยังไงบ้าง นะครับในช่วงของวันที่1ถึงวันที่2ก็อยู่ในราศีเมษนะ เขาเรียกว่าการเงินนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของลาภผลไอ้ตรงนี้ถือว่าให้จังหวะที่ดีนะครับถ้าเกิดว่าจะเสี่ยงโชคหรืออะไรให้ซื้อช่วงนี้ นะในช่วงของ วันที่1นะวันที่2เนี่ยสามารถซื้อได้นะครับแล้วไปซื้ออีกทีเนี่ยนะครับในช่วงของวันที่26ถึงวันที่29เนี่ยเสี่ยงโชคเสี่ยงฉลากกินแบ่งอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็จะเริ่มให้คุณกับดวงชะตานะจ๊ะก็ถือว่าดีนะกระดุมพระไปลาพระนะครับหลังจากนั้นเนี่ยดาวเจ้าเรือนการเงินเข้าภพวินาศเนี่ยอันนี้ต้องระมัดระวังละนะครับในช่วงของวันที่2ถึงวันที่4เวลาเที่ยงคืน17นาทีนะครับมีเหตุให้เรื่องของการเงินการทองอะไรเงี้ยมีเกณฑ์เสียหายมีเกณฑ์ที่จะทำเงินหล่นหายมีเกณฑ์ที่คนจะถูกเบียดเบียนเรื่องของการเงินต่างๆนะต้องระมัดระวังนะแล้วการเงินเนี่ยเริ่มจะมาให้ผลดีนะครับอีกทีนึงนะจ๊ะก็คือ ตอนอยู่ในราศีกรกฎนะครับก็ในช่วงของวันที่6นะครับนะเอาเดี๋ยวการเงินทับลักก่อนนะดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยทับลักก็เริ่มให้ผลดีแล้วนะครับในช่วงของวันที่4จนถึงวันที่6 11 นาฬิกานะครับ23 นาทีการเงินทับลักนะฮะช่วงนี้ก็จะเป็นในช่วงที่นะฮะทำอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินนะครับมีโชคดีเกี่ยวเรื่องของการเงินนะแล้วหลังจากนั้นก็ในช่วงของวันที่6ถึงวันที่9เนี่ย สองทุ่ม 32การเงินเป็นเกษตรช่วงนี้ก็การเงินก็ราบรื่นการเงินก็ยังดีอยู่ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับหลังจากนั้นนะเข้าในชาวราศีสิงห์ในวันที่9เข้าใน ลัคนาเข้าใน ราศีสิงห์วันที่9ถึงวันที่11นะเวลาตี 3นะครับ9นาทีเขาเรียกว่าการเงินไปอยู่ในเรื่องของการติดต่อก็มีการเข้าหาผู้คนนะติดต่อลูกค้าอะไรเงี้ยการเดินทางอะไรต่างๆก็จะให้คุณนะครับหลังจากนั้นจะเข้าไปในราศีกัน นะครับในวันที่11จนถึงวันที่13เวลา 7:39 น.นะครับดาวเจ้าเรือนการเงินวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของพันธุนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่นะการเงินการทองของเราเนี่ยนะครับมีเกณฑ์ที่จะนะ ถ้าเป็นกาลกินีจรปีนี้นะสำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ยก็จะส่งผลให้ว่าญาติพี่น้องอะไรประมาณนี้นะครับมาเบียดเบียนนะหรือเกี่ยวเรื่องของสุขภาพ นะหรือเกี่ยวเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในบ้านนะครับแต่ถ้าเป็นเดชเป็นสีมนตรีเนี่ยเขาเรียกว่าการเงินงอกเงยนะให้จังหวะดีเขาเรียกว่ากระดุมพระวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของนะครับพันธุเป็นช่วงที่หาเงินง่ายหาเงินคล่องหรือ ขายที่ขายรถอะไรประมาณนี้ทำให้ได้รับเงินนะหรือบางทีก็ได้รับจากการ เป็นที่ปรึกษาอะไรต่างๆก็ทำให้ได้เงินได้ทองเหมือนกันนะครับนะเอาละนะต่อไปก็เข้าไปในราศีตุล นะครับในวันที่13จนถึงวันที่15เวลา 10:40 น.การเงินวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะนี้ให้ผลดีเลยนะเขาเรียกว่าการเงินงอกเงยลงทุนเสี่ยงโชคอะไรประมาณนี้นะครับให้ผลดีนะก็คือจับอะไรเป็นเงินเป็นทองลงสินค้านู่นนี่เอาอะไรมาขายก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับนะแล้วก็ดาวจันทร์นะ ดาวการเงินนะเข้ามาอยู่ในเรือนของอริอันนี้ไม่ให้คุณละ นะครับในช่วงของวันที่15จนถึงวันที่17นะ 13:11 น.แล้วเกิดคาดบนท้องฟ้าด้วยนะครับอันนี้ยิ่งไม่ให้คุณเลยนะจะทำคิดอ่านการอะไรเกี่ยวเรื่องของการเงินช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะเสียหายยังไงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษและผมทำคลิปต่างหากไว้แล้ว นะครับเกี่ยวเรื่องของสุริยะปราคาจันทรุปราคาสามารถเข้าดูได้ในคลิปผมนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ดูนะครับนะแต่ถือว่าไม่ดีนะช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะครับต่อไปในราศีธนูนะครับนะดาวเจ้าเรือนการเงินวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปัตตนินะในวันที่17ถึงวันที่19 15:53 ก็มีเกณฑ์ที่คู่ครองหรือแฟนนะเอาเงินมาให้นู่นนี่นั่นนะครับหรือบางคนถ้าเป็นกาลกินีจรนะพระจันทร์ก็มีเกณฑ์ที่เราจะ แฟนเฟิร์นมาเบียดเบียนเรื่องทรัพย์สินเงินทองเราเหมือนกันนะเราก็ต้องระมัดระวังนะแต่ถ้าไม่เป็นการลักนีได้ผลดีนะการเงินวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนปัตนะมีการมีปฏิสัมพันธ์มีร่วมหุ้นร่วมทุนหรือไปทำอะไรนะที่มี buddy มีคู่กรณีอะไรเงี้ยจะให้คุณกับดวงชะตานะจะเอาละต่อไปนะเข้าในราศีมังกรในวันที่19ถึงวันที่22 19:44 น.นะดาวเจ้าเรือน การเงินเข้าพบมรณะก็มีเหตุให้ต้องจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวเรื่องของสุขภาพนะหรือกับของที่มันจะต้องจับจ่ายใช้สอยอยู่เป็นประจำนะมันก็มีเกณฑ์เสียหายถ้า ประมาทเรื่องของการใช้เงินก็เจ็บหนักเหมือนกันนะครับนะก็ยังไงก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับและดาวจันทร์เนี่ยตกมรณะอย่าให้ใครยืมตังค์เพราะว่าเราใจจะอ่อนนะจะคอย คิดถึงแต่คนอื่นไม่ค่อยห่วงตัวเองก็ต้องระมัดระวังนะจ๊ะเอาละต่อไปเข้าในราศีกุมนะครับเวลา วันที่22ถึงวันที่24นะครับเวลา 01:29 นะครับเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยนะไปอยู่ในเรือนของสุภะอันนี้ดีนะมีเกณฑ์ที่จะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะขอกู้เงินนะหรือขอคุณพ่อคุณแม่นะหรือขออะไรใครเนี่ยมันมีเกณฑ์สำเร็จเนี่ยการเงินสุภะเนี่ยเขาเรียกว่าประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินอันนี้ให้คุณกับดวงชะตา นะจ๊ะเอาละต่อไปเข้าไปในราศีมีน ในราศีมีนจะเข้าในวันที่24จนถึงวันที่26นะครับนะ 9:38 น.ดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของการงานนะอันนี้ก็ทำงานได้เงินนะครับเงินเยอะ นะครับ ที่เกี่ยวกับสายงานของเราเนี่ยนะครับมีการติดต่อทำให้เกิดเงินเกิดทองเกิดความสำเร็จเรื่องของการเงินการทองนะครับถือเป็นจังหวะที่ดีนะครับเอาละต่อไปเข้าในราศีเมษในวันที่26ถึงวันที่29นะ 19:59 น.แล้วเข้าในราศีพฤษภนะครับในวันที่29ถึง1ธันวาคมแล้วก็เกิดคาดนะก็ไม่ค่อยดีนะไม่ให้คุณไม่ควรทำการอะไรทั้งสิ้นนะอันนี้ก็อย่างที่ว่าผมมีคลิปต่างหากไว้แล้วก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับเอาละเดี๋ยวเรามาสรุปกันหน่อย นะครับนะคือชาวราศีเมถุนต้องบอกว่าหลังจากที่ดาวพฤหัสบดีย้ายเนี่ย นะครับนะก็เขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิไปอยู่ในเรือนของมรณะต้องระมัดระวังนะครับเกี่ยวเรื่องของคู่สัญญาคู่ค้าคู่ครองอะไรต่างๆนะให้ใช้สติสัมปชัญญะในการดำเนินชีวิตพอสมควรนะครับนะก็จะทำให้เราผ่านพ้นสิ่งต่างๆไปได้นะดาวหลายๆดวงนะครับตกทั้งอริตกทั้งมรณะตกทั้งวินาศ นะครับก็ให้สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมและมีทัศนคติในแง่บวกนะอย่าไปคิดน้อยอกน้อยใจกับวาสนาตัวเองนะครับเพราะชาวราศีเมถุนนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในราศีที่เขาเรียกว่าโดนอะไรหนักๆมาตั้งกับพระราหูทับลัคนาออกไปแล้วอะไรก็ นะฮะมันก็ยังเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นต่างๆแต่ผมต้องบอกว่าอย่างนี้นะว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยมันก็เขาเรียกเป็นการทิ้งทวนน่ะในระยะสุดท้ายเนี่ยเพราะว่าตอนนี้มันหนักแค่ ดาวพฤหัสเองนะที่ตกอยู่ในเรือนของมรณะทำให้เราอาจจะเจอคนที่ เขาเรียกว่าขาดคุณธรรมนะครับเยอะหน่อยนะครับแล้วด้วยดาวพระพุธกับดาวพระอาทิตย์เนี่ยก็อยู่แค่หลักเดือนนะครับเดี๋ยวก็ย้ายแล้วนะฮะเดี๋ยวมันก็จะโอเคขึ้นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับยังไงก็เอาใจช่วย นะครับนะก็ หากผมผิดพลาดประการใดนะครับยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภระผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ